อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
อย่าบอกนะคีบตัวหวายตัวนั้น
ใช่ ใช่ ถวาย ก็ที่พี่บอกว่ามันกัดเว้ยแล้วมันวิ่งย้อนเข้ามา
ใช่ปะ
เออ
ที่พี่วัดแล้วเหมือนว่าว่าววะ
แต่ที่พี่บอกว่าพี่มันวิ่งย้อนมาเว้ย
เห็นหน้าหน่อยก็ยังดีวะ เห็นหน้าได้ตัวด้วยดีกว่า
เออได้ได้ มั่นใจ
เต็มเต็มนะ
ถ้ามันกัดย้อนๆอย่างเงี้ยมันน่าจะกลืน ขึ้นแล้ว
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ
ด้วยขาว มีโอกาส
โอ้โห
เนี่ยวะ
แม่ ปลามา โอ้โห เรียบร้อย
เนี่ย
โอ้โหน้าเตะโดนเขาให้
เฮีย ใหญ่ยังวะ
โอ้โหโตฟี่
โอ้ ไอ้เหี้ยต้องมิดเกือบไฟไปตัด
โอ้โห
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว